สวัสดีเช้าวันพุธที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ดัชนีของตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะ ทั้งเอเชีย แล้วก็ยุโรป แล้วก็รวมถึงไทยนะครับ ฟื้นตัวกันได้ดี ดีมากเลยทีเดียวนะครับมีสหรัฐนะฮะที่ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อย แต่จริงๆก็เมื่อวันจันทร์นะเขาปรับขึ้นมาแรงมากนะครับ การที่จะปรับลดลงเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ว่ามันมีอะไรที่ขัดใจนักลงทุนอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่าตอนเปิดตลาดเนี่ยอย่างดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็บวกขึ้นมาถึงกว่า แปดร้อย จุด แต่ว่ามันก็มีการอ่อนตัวอ่อนตัวลงมานะครับ มีการฟื้นตัวขึ้นบ้าง แต่สุดท้ายก็ปิดในแดนลบไป แต่ก็ลบไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ลบไปประมาณ ยี่สิบ กว่าจุดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร นะครับ ก็ภาพรวมตอนนี้ก็ตลาดก็ถือว่าดูมี มีความผันผวนที่ ถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้มันก็ลดลงไปพอสมควรนะครับ สถานการณ์ต่างๆนะฮะมันก็ดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องไอ้ตัวโควิด สิบเก้า นะครับทั้งในสหรัฐและในยุโรปเนี่ยตอนนี้มันก็ดีขึ้นต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับรวมถึงในไทยเองก็ดีขึ้นด้วย ในประเทศไทยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพียง สามสิบแปด รายเท่านั้นนะครับมันก็ส่ง ผลกระทบในด้านบวกต่อตลาดหุ้นไทยได้ดีนะฮะหุ้นไทยก็กลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้อย่างแบบงดงามเลยทีเดียว นะครับณตอนนี้นะครับก็ สถานการณ์ดีขึ้นนะครับตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวได้ดีนะครับรวมถึงพวกอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยที่มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา มันก็แสดงให้เห็นว่าตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ย มีความปกติมากขึ้นนะครับแต่ว่าความกังวลของนักลงทุนต่อผลกระทบของโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจมันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลย นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็นักลงทุนก็ไม่ควรประมาทนะครับแล้วก็อย่าคาดหวังสูงจนเกินไปนะฮะลงทุนตามที่ เราถนัดแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เรารับได้น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมานะฮะเวลาตลาดลงแรงๆก็ อย่างที่เราเห็นน่ะเราก็อย่ากลัวจนเกินไปนะครับณตอนนี้นะครับเวลาที่ตลาดมันปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงๆนะครับก็อย่าดีใจจนประมาทเช่นกันนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เรียนมาในตอนต้นดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่าแปดร้อยจุดเลยทีเดียวนะครับในช่วงเปิดตลาดแต่ว่าดัชนีเนี่ยมันก็ต้องเผชิญกับแรงเทขายนะครับเพราะว่ามันบวกขึ้นมาแรง พอสมควรเลยเมื่อ เมื่อเมื่อวันจันทร์นะฮะแล้วในภาพแบบ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นของสหรัฐมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะมันก็เลยต้องเผชิญกับแรงเทขายบ้างนะครับ ก็นักลงทุนก็ยังคงกังวลต่อผลกระทบต่อโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจสหรัฐอยู่เหมือนกันนะฮะในช่วงหลังจากที่ เราผ่านการควบคุมการแพร่ระบาดไปได้นะครับเหมือนตอนนี้นักลงทุนก็มองข้ามช็อตของจุดพีคของการระบาดอยู่เหมือนกันนะครับมองข้ามช็อตไปตรงที่ว่าเอ๊ะหลังจากควบคุมได้แล้วอะไรได้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจบ้างอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องพวกนี้เนี่ยในอนาคตถ้าภาพมันชัดเจนขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าความผันผวนของตลาดเนี่ยมันก็จะลดลงไปได้ต่อเนื่องเช่นกันนะครับ เมื่อวานดัชนีดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะไรประมาณนี้ก็ปรับลดลงไปกันไม่เยอะนะครับลดลงไปประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อยลบเยอะนิดนึงนะครับลบมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็พวกหุ้นเทคโนโลยีกับพวกหุ้นที่ด้าน healthcare อะไรก่อนหน้านี้มันก็ฟื้นตัวกันมาดีนะครับ พอเจอแรงเทขายแรงอะไรก็เลยมีการปรับฐานแรงกว่านิดนึงนะครับ เมื่อคืนนะครับหุ้นในกลุ่มน้ำมันแล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับ อย่างพวกหุ้น Goldman Sachs หรือว่า American Express อะไรก็บวกกันขึ้นไปมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างหุ้นน้ำมันอย่าง Exxon Mobil ก็บวกขึ้นมาได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หุ้นสหรัฐก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีนะฮะ เอ่อมีรายงานว่าตัวเลขของ ผู้ที่หายจากการติดเชื้อไอตัวโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เนี่ยทะลุ สองแสนห้าหมื่น รายขึ้นมาละอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งล้าน หนึ่งล้านรายนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักล้านสองล้านสามอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจำนวนผู้ที่หายมันก็เยอะนะครับแล้วก็อัตราเร่งของการหายเนี่ยมันก็เร่งขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับในตอนนี้ ถ้าไปดูกราฟนี้เส้นมันจะชันขึ้นมาเลยนะครับ ก็สถานการณ์การแพร่ระบาดก็ถือว่าดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ช่วงกลางเดือนเมษายนก็คงจะได้เห็นจุดพีคในสหรัฐแล้วนะครับมาดูกันว่าหลังจากนี้ไปนะครับจะมีมาตรการกระตุ้นหรือว่ามาตรการอะไรต่างๆออกมาเพิ่มเติมอีกต่อเนื่องมากขนาดไหนนะครับ มาที่เอเชียกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นจีน ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับมันก็ยังบวกขึ้นมาได้อีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าทำให้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ จนถึงล่าสุดเนี่ยดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยติดลบไปเพียงแค่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าลบค่อนข้างน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลก มันมีจุดที่น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาซื้อสุทธิในประมาณในปริมาณที่สูงๆอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ย ซื้อสุทธิเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญเลยทีเดียว มันเป็นปริมาณที่สูงที่สุดนับตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับวันที่สามกุมภาพันธ์ถ้าพอจำกันได้นะครับมันเป็น วันที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเปิดทำการวันแรกหลังจากที่หยุดยาวจากเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ มณฑล หูเป่ยเนี่ย ปิดเมืองนะครับเป็นวันแรกเลยนะครับผมจำได้เลยวันที่ยี่สิบมกราคมปิดยาวมาเลยแล้วมาเปิดวันที่สามที่เปิดมาปุ๊บตลาดหุ้นปรับลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ย net buy สูงมากครับ นอกนั้นก็ที่น่าสนใจมีที่หนึ่งคือที่เกาหลีใต้นะครับ เมื่อวานเกาหลีใต้ดัชนีก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าบริษัท Samsung นะครับ Samsung Electronics ได้ประกาศผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบ ออกมาได้ดีกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมาก ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดีถือว่าดีดีพอสมควรเลยแหละ ที่มันดีมากเนื่องจากตรงที่มันดีมันดีมากในเชิงในเชิงจิตวิทยาของนักลงทุนละกันเอางี้นะครับ เรื่องตัวเลขเนี่ยมันดีขึ้น ระดับหนึ่ง แต่ว่าเรื่องจิตวิทยาเนี่ยมันดีขึ้นมาก เพราะว่าเอ่อ Samsung Electronics เนี่ยมันประกาศผลการดำเนินงานในช่วงที่เอ่อการแพร่ระบาดเนี่ยอยู่ในระดับ pandemic หรือว่าอยู่ในระดับทั่วโลกนะครับ เป็นบริษัทขนาดใหญ่บริษัทแรกเลยที่มีการประกาศผลการดำเนินงานออกมานะครับ เอ่อยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กำไรจากการดำเนินงานเนี่ย ดีขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ เอ่อยอดขายเนี่ยเติบโตนะครับ ผลกำไรดีขึ้นนะครับ มันมามันมาจากความต้องการของตัว Memory Chip ที่เป็นสินค้าหลักของบริษัทเนี่ยยังแข็งแรงนะครับ ค่าเงินวอนที่อ่อนค่านะครับ แล้วก็ความพยายามในการลดต้นทุนของบริษัทเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลการดำเนินงานเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ นโยบาย social distancing เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานมากประมาณสักหนึ่งเดือนนะฮะ แต่ว่านโยบายนี้เนี่ยมันน่าจะดำเนินต่อเนื่องไปในไตรมาสสองอย่างน้อยๆเนี่ยก็คงถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ ทำให้ผู้ให้บริการเกี่ยวกับด้าน Data Center หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก e-commerce หรืออะไรเงี้ยต้องการ Memory Chip มากขึ้น เนื่องจากคำสั่งซื้อที่เข้ามา หรือว่าคนที่ work from home แล้วต้องมีการแบบประชุมผ่านระบบออนไลน์หรืออะไรเงี้ยมากขึ้นเนี่ยทำให้ ต้องการ Memory Chip มากขึ้นเพื่อให้การทำงานของระบบต่างๆเนี่ยมันไม่ติดขัดนะครับ ก็ Samsung ก็ เก่งนะครับเก่งมากนะฮะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการของ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกัน ในเอเชียเนี่ยประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รองจากจีนมันก็คือเกาหลีใต้นั่นแหละนะครับ ถึงแม้ว่าการระบาดจะแรงขนาดนี้เขายังบริหารจัดการให้ ให้บริษัทอย่างซัมซุงเนี่ย สามารถแบบมีผลการดำเนินงานที่ดีนะครับให้คนแบบ สามารถเข้าไปทำงานได้มีการตรวจนู่นนี่นั่นอะไรได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็น case study ที่ดีนะฮะสำหรับ เกาหลีใต้แล้วก็ซัมซุงแล้วก็คงเป็น role model ให้ประเทศและบริษัทอื่นๆเนี่ยเอาไปใช้ตามนะครับ ยุโรปก็มีความเคลื่อนไหวตรงที่ว่านายกอังกฤษนะครับ คุณบอริสจอนสันนะฮะก็รักษาตัวมาร่วมๆสิบวันละอาการก็ไม่ดีขึ้นเลยนะครับตอนนี้ก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู ไปละ ต้องได้รับความดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดไปนะครับก็ได้แต่หวังว่าให้นายกบอริสจอนสันเนี่ยหายจากการติดเชื้อเร็วๆนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นยุโรปก็บวกขึ้นมาได้ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะพวกหุ้น เกี่ยวกับธนาคารหรือว่าน้ำมันอะไรก็ยังฟื้นตัวกันได้ดีนะครับ ทองคำปรับลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดัชนี ยู เอส Dollar Index ก็ปรับตัวลดลงหลุดหนึ่งร้อยจุดลงมาเล็กน้อยเช่นกันนะครับปิดไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด จุดทองคำก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มาที่ตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดสุดท้ายแล้วเมื่อวานตลาดหุ้นไทยนี่บวกร้อนแรงมากนะครับดัชนีขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้แบบสง่างามเลยนะครับ หุ้นที่เกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นโรงแรมสายการบินสนามบินระบบขนส่งมวลชนบวกกันแรงมากนะครับหุ้น เอ โอ ที Ceiling เลยทีเดียวนะครับบวกไปแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ พวกหุ้นค้าปลีกหุ้นน้ำมันอะไรก็ยังบวกกันดีนะครับหุ้นธนาคารด้วยนะฮะเมื่อวานนี้บวกกันดีมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของตลาดหุ้นไทยนะครับ คือพอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดีขึ้นเนี่ย ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพิงการการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ การส่งออกพอสมควรนะครับเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นหรือดีขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้ตลาดเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วและแรงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ฟื้นตัวได้ช้ากว่าตลาดหุ้นเพื่อนบ้านแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกพอสมควรเลยนะครับ โอเคก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยว่า ตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับประเด็นแรกนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปและก็เอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับ ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนเนี่ยมาจากเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ ในสหรัฐก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าภาพใหญ่มันก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ประเด็นที่สองนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับมาจากแรงเทขายของนักลงทุนนะฮะหลังจากเมื่อวันจันทร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เมื่อวันอังคารก็เออเออใช่เมื่อวันอังคารก็เปิดมาก็บวกมา แปดร้อยเก้าร้อย จุดนะครับเลยก็เลยโดนแรงเทขายออกมาบ้างนะครับ คือนักลงทุนหลายๆท่านในสหรัฐนะฮะอาจจะมีกำไรพอสมควรแล้วก็บางคนก็อาจจะยังไม่เชื่อมั่น ว่าผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันจะรุนแรงขนาดไหนก็เลยมีการลดพอร์ตบ้างอะไรบ้างนะครับ ประเด็นที่สามนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยฟื้นตัวดีมากนะฮะมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หุ้นใหญ่ๆอย่างพวกหุ้นน้ำมันธนาคารค้าปลีกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวปรับตัวเพิ่มขึ้นดีจริงๆนะครับโหบวกกันใหญ่ไม่ว่าจะใหญ่ไม่ว่าจะเล็กนะฮะปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ กันหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ เขียวสดใสเลยสำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ